สวัสดีนะนะทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะไปวางเบ็ดอีกแล้วนะฮะ นี่วันนี้จะใช้นี่ ใช้เบ็ดขวดนะครับ ลองดูสักครั้ง นี่ใช้เบ็ดขวดอย่าวันนี้ลองเลยลองเลยเบ็ดขวด เบ็ดขวดสิบอัน เบ็ดไม้สิบอัน นี่เบ็ดไม้ เอ่อไปเราไปลองเลย ไปเวียงใน คลอง นี่เหยื่อมัน ลูกเขียดไปจับมากระเดียวนี่ เขียดกระจังรีด ใช้ลูกเขียดเป็นเหยื่อนะ จิ้งหรีดได้มาสองสามตัวมันจะกิน เดี๋ยวเราจะทำ วางเบ็ดไม้ก่อนนะครับ ต้องใส่ให้มันจมๆหน่อย เดี๋ยวถ้าเราตื่นสาย ก็ไม่ต้องให้คนมาช่วยดูนะครับ แต่เราตื่นเที่ยงกัน อดเลยยะ ตั้งอยู่บนๆนะ นี่ ให้มัน จมลงไปในน้ำเลย โอเคครับเสร็จเรียบร้อยทั้งหมด ยี่สิบ อันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้พร้อมๆกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ เรามาดูเบ็ดกันนะครับนี่เบ็ดอยู่ตรงนี้เองนะฮะ อยู่ตรงนี้อันนี้เบ็ดดิ ไปเราไปไล่เบ็ดกัน ก็ได้อีกแก่ นี่ ผมก็เดี๋ยวปัดไปตัวนึงอย่าไปตัวได้ เค้กมามันต้องเตะเค้กหนึ่งมัน ปลาดุกไหมล่ะ เยอะเอียด เมื่อครองเหนียวมันง่าย ปลา ปลาทะเลสิ ให้ฟันไหนง่าย นี่ ปลาช่อน โดยอย่างนี้ดิ <laughs> ติดใบเก่าพอง ขาวเลยนะครับ เปลี่ยนสี ฮะ นี่แต่เต่านี่ แต่เต่า อ๋อ Tak ada eh. Kan ah? Musim-musim ah. โอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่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  นี่ ก็ไซส์โอเค ได้มาสามตัวละ โอ้ย นี่จะมีไหมนะ เอ๊ะ นาฮะ นั่น นี่ไม่ใช่ปลาช่อนนะครับ มันคืออีจ้อน ตัวเล็ก อีช่อนนะครับ อีจ้อนตัวเล็ก ถ้าตัวใหญ่ก็ช่อนถ้าตัวเล็กก็จ้อน โอ้โห โอ้ย นี่ก็ตายนะครับ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ โอ้ดูสิไม่ไปพัน โอ้ ใหญ่อยู่นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวจะมีไซส์อยู่นะ อือหือ อืม นี่อะไรครับ เอ๊ะ อันนี้ ใหญ่มากเลย นี่ ภูมิใจ ได้ไอ้จ้อยมาครับ กับขวดได้ไอ้จ้อย โอ้ย นี่นะครับปลาที่เราได้วันนี้หกตัวหลุดไปหนึ่งตัวนะครับ แต่อันนี้ใหญ่อยู่นะครับนี่นี่ นี่ นี่ ก็โอเคแล้วนะ โอเคครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ